บ้านกะเหรี่ยงห้วยห้อม เป็นมุมสูงครับ เป็นแทบจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของหมู่บ้านเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นะ น้องเอวาคุณแม่กำลังขึ้นมา น้องเอวากำลังขึ้นมากับคุณแม่ครับ วันนี้ฟ้าก็สวยนะครับ เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าเข้ม จะเห็นเทือกเขาอยู่ไกลๆ สลับซับซ้อน
ไม่แก่ ไม่แก่อยู่ในกันนี้ยัน
จะลากันจากบ้านห้วยห้อมนะครับ ตอนนี้น้องเอวากับคุณแม่ก็กำลังจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ดูบรรยากาศในหมู่บ้านยามเย็น เราก็จะเห็นนะครับ คุณยายกำลังเก็บเมล็ดกาแฟที่ตากแดดไว้นะครับ แล้วต้องไปคั่วกันอีกทีหนึ่งครับ
เงินมันเจ้า
บรรยากาศยามเย็นครับ สวัสดีครับ ต้นคริสต์มาสสีแดงสวยงาม แสงแดดหายไปนะครับ ความเย็นก็ลงมาคลุมแทนที่และ อากาศเริ่มลดลงเรื่อยๆ นี่นะครับ บรรยากาศ บ้าน หมู่บ้านห้วยห้อมยามเย็น ก็เริ่มเห็นมี ควันไฟจากการหุงหาอาหารแล้วครับ ตกเย็นชาวบ้านก็ไปเก็บเมล็ดกาแฟกลับมากัน เริ่มกลับมาเตรียมอาหารทานมื้อเย็น ครับนั่นก็เป็นขึ้นไปอีกนะครับไปตามไหล่เขาต่างๆนี่ คุณยายก็เริ่มเก็บเมล็ดกาแฟ ที่ตากไว้นะครับแต่ละหลังก็เก็บเมล็ดกาแฟที่ตากไว้กัน เด็กเพี้ยนนะครับเอวาหนูอยู่ไหนลูก
แต่เอพ่อสิ
เอ๊ะ
<laughs> ดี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 
เด็กเพี้ยน
ดีดีดี
เด็กเพี้ยนกลางบ้านห้วยห้อมครับ ดู โอ้ยหลบหลบหลบรถหลบรถวะเนี่ยเด็กกะเหรี่ยง เด็กกะเหรี่ยงเพี้ยน เอาเดินมาลูก ดูความเพี้ยนของเด็กนะครับ
ระวังล้มลูก
ไม่ใจตัวยังเจอ ไม่ได้
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอแล้ว
ไปไหนลูกเอวา ชูสองนิ้วสิ
เดี๋ยวแม่หาให้ถ้าแม่เจอแล้วเดี๋ยวแม่บอกนะคะ ใช่ ถ้าเจอแล้ว
เอวา
เอวาก็จะจิ้มแล้วมันก็จะหุบลงไป
เอวา 2 นิ้วอยู่ไหนลูก
หุบไหมคะ หุบไหม ลูกระวังหนามมันนะ หมดหรือยัง
จะไม่หมด
พอแล้วจ้ะ
กินนี่อีกเหรอ
ใช่ค่ะ มันหุบไหมเฮ้ยอันนี้มันไม่หุบแล้ว ไป หมดแล้วค่ะ สนุกไหม ย่าหุบๆสนุกไหมคะ
กินหก
<laughs>
ไม่ไหว
ป่า ขอบคุณครับ
มันอย่างยิ้ม
ยิ้มลูกกลับด้านไงคะลูกกลับด้าน
ไม่มี จะเองไง
เห็นหน้าแม่หรือยัง ยกขึ้นสูงสูง
ถึงแล้ว
สวยหรือยังคะอันนี้หน้าเอวา อันนี้หน้าเอวา
ไม่เอก
พระเอกไปนู่นแล้ว
เอวา เอวา อ้าวดูดจุ๊ปปี้อยู่หลังคุณแม่นั่นเหรอลูก หมดแรงแล้วเหรอคะ
คุณยายใช่ไหมคะ
น้องเอวา น้องเอวา น้องเอวา
เรียกคุณพ่อเรียก ไหนบายบายฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีพี่เขาอยู่เห็นไหม สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ น้องเอวากลับบ้านแล้วนะคะ พี่เขากระโดดเหมือนเอวาเลยอ่ะ
เลยก็จะกอด
กระโดดได้ใช่ไหมคะ
เลยว่าจะกอด
กระโดดแล้วจะล้มไหมล่ะลูก ไปไหนกันคะ
เอวาไปไหนลูกคุณแม่ถาม
ไปไหนกัน
คุยกับพี่แก
เข้าคอกหรือยังคะพี่แกะ
นั่นพี่แกะโผล่ตามาเห็นไหมในรูนั่นน่ะ โผล่ตามองน้องเอวาแล้วนั่นน่ะ
แม่
เห็นไหม แกะมีคอกด้วยคอก
มีคอกตรงนู้นด้วยอีก
ไม่วันนี้ไม่วัน
ลูกเห็นไหม
ใช่จะได้อยู่ตรงนี้ลูก ได้บ๊ายบายพี่แกะจ้า
ว่าจะไปไหนนะ
จ้าเอวาจะกลับบ้านแล้วนะบอกพี่แกะไปแล้วนะคะ
จ้า
หันมาบ๊ายบายแม่ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ